พาเสด็จพ่อจัดสวน เรียงก้อนหินนะฮะเอาหินเศษหินมาเรียง เพื่อทำเป็น แนว แล้วก็ เป็นเขตแนวจัด แปลงดอกไม้นะครับ แล้วก็ จะได้ใส่ดินปุ๋ยลงไปในจุด ข้างใน ตรงขอบนอกจะเป็นก้อนหินใหญ่ รอบสระนะฮะ ขอบนอกนี่ไอ้ขอบในด้านในผมจะใช้ เป็นก้อนหิน ธรรมชาติ ตรงนี้ก็จะเป็นเศษหินนะฮะที่ เอามาเรียงเป็นแปลงขึ้น ยาวๆซึ่ง ผมได้เก็บสะสมไว้ตรงนี้ คือพาเสด็จพ่อ ทำแปลงดอกไม้เพิ่มเติม แล้วก็จะปลูกดอกบานชื่นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ดอกกระเจียว เริ่มโรยแล้วฮะดอกกระเจียว วิก็จะทำตัวนี้เป็นแนว โดยใช้เศษหิน เรียงเป็นแนวขึ้นแล้วก็เอาดินเข้าดินปุ๋ย เข้าข้างในเพื่อไม่ให้ดินเนี่ย ไหลลงไปสู่ บ่อสระหรือไหลมาข้างนอก ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ปุ๋ยเพื่อจะได้เลี้ยง ดอกกระเจียวหรือว่าดอกไม้ที่อยู่ในโซน ตรงนี้นะครับ พาเด็ด ออกแบบนะพาเด็ดพ่อทำนะวันนี้ โอเค ลุยกันเลยนะครับ ลุยกันเลย
ใช้เวลา